สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมน้องต้นไลเส้นครับผม เช่นเคย สเปคไหน ใครรู้ครับผม วันนี้อาจจะดูเงียบเหงาหลงเหลงนะครับ แต่ก็ยังมาขายของกันเหมือนเดิมอ่ะฮะวันนี้เรามาอยู่กับโน้ตบุ๊กราคาเบาๆ กับ Lenovo IdeaPad Gaming สาม นะครับ มาพร้อมกับขุมพลัง CPU AMD Ryzen เจ็ด ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เอช ให้มาถึง แปด core สิบหก thread เลยนะครับ และยังมาพร้อมกับการ์ดจอตัวแรง สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti Memory ของเรา RAM สิบหก กิก bus สามพันสองร้อย Storage นะครับ เป็น SSD ห้าหนึ่งสอง NVMe Display สิบห้าจุดหก แบบ Full HD นะครับ ขนาดกำลังดีพกพาเหมาะสมเลยครับอ่าฮะ body เนี่ยเป็นแบบ Military Grade นะครับ เป็นเกรดเดียวกับของกองทัพเลยนี่ แข็งแรงทนทานนะครับ น้ำหนักเบามากเลย อ่า ให้ทายเท่าไหร่สองโลสองโอ้โห ประสิทธิภาพเนี่ยครับ ถ้าเมื่อเทียบกับราคาที่ผมยังไม่ได้บอกนะ อือคุ้มค่าแน่นอนครับ เป็นราคาที่แบบเราจับต้องได้แบตเตอรี่ใช้ได้ยาวนานถึง หก ชั่วโมงเลยนะครับ อืม อยากทราบกันแล้วสิครับว่าราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ อ่า แน่นอน ตัวนี้ราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ Lenovo ยังมีรับประกัน สอง ปีแบบ Premium Care ให้อีกด้วย ลองดูนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อฝั่งที่เราถนัดจับเมาส์นะ ฝั่งที่เราใช้เมาส์เราเขาก็มี ยู เอส บี มาให้ สอง พอร์ตนะครับ อ่าฮะ มีแจ็ค สามจุดศูนย์ มาให้ ดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ อ่า มีสายแลนมาให้ เอช ดี เอ็ม ไอ มี Type C มาให้นะครับ แล้วรุ่นนี้นะครับ ยังมีอีกฟีเจอร์หนึ่งคือฟีเจอร์ชาร์จไวที่ช่วยในการชาร์จไวตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้เวลาเพียง สามสิบ นาทีครับผม อ่า ชาร์จดี ชาร์จแรง ชาร์จไว ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ สามารถหาซื้อสินค้าตัวนี้ได้ที่ร้านค้า ไอ ที ชั้นนำทั่วประเทศนะครับ ร้านค้าใกล้บ้านคุณมีแน่นอน อย่าลืมไปมองหานะครับ Lenovo IdeaPad Gaming สาม Ryzen เจ็ด ครับผม และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ AMD Notebook Thailand ด้วยนะครับ